การเลือกสีทาโครงสร้างเหล็กเลือกยังไงมาดูกัน ในระบบเก่านะครับก็จะเป็นการทารองพื้นก่อน ซึ่งรองพื้นเนี่ย ผสมได้กับทินเนอร์และน้ำมันสนตัวนี้ หลังจากทารองพื้นเสร็จแล้วทาทับด้วยสีทับหน้าหรือสีจริง ก็จะเป็นตัวนี้ QA Gibson ซึ่งตัวเนี้ยผสมได้ทั้งทินเนอร์และน้ำมันสนเหมือนกัน ข้อดีของระบบเก่าเนี่ยคือว่า ถ้าเกิดสีจริงมันล่อนออกไปแล้วใช่ไหมครับ มันยังมีสีรองพื้นติดอยู่ที่พื้นผิว ตรงเนี้ยมันจะป้องกันสนิมได้ในระยะหนึ่ง ซึ่งถ้าเราเห็นสีจริงมันลอกเนี่ย เราสามารถทาสีจริงทับกลับเข้าไปใหม่ได้เลย อันนี้คือข้อดีของมัน ส่วนระบบใหม่คือการทาแบบครั้งเดียวจบก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสี Maxo 2 in 1 เป็นสีน้ำมันที่มีสีรองพื้นผสมอยู่ในตัว ซึ่งตัวนี้ ผสมได้เฉพาะทินเนอร์เท่านั้น ทินเนอร์เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ 2 in 1 ซึ่งตัวเนี้ย ข้อดีของมันคือประหยัดเวลาประหยัด ค่าใช้จ่ายในการทำงานจริง คือเราไม่ต้องไปซื้อสี 2 แกลลอน คือเราซื้อสีตัวนี้ตัวเดียวจบเลยไม่ต้องรองพื้น